พี่น้องมื้อนี้เด้อจ้า มากินบุฟเฟ่ต์อีกแล้ว แต่ว่าเป็นบุฟเฟ่ต์ชาบู อีสานเด้อจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิสั่งไปจากรายการนะจ้าไปกันเลย นี่ อีสานชาบูแซ่บๆนัวๆเด้อจ้าหมูบอกว่าให้มาจองโตก่อนตอนนี้ก็สิทุ่มนึงแล้วหมูยังบ่โผล่หัวมาจากคนเลย แต่ว่าไปกินก่อนแล้วกันนะจ้าผู้ใดซ่าก็อดนะจ้า อุ้ย เธอ นี่มันแม่นร้านอีสานแท้วะนี่ข่อยละว่ามันคาเฟ่เด้อ หรือว่าเขาเป็นร้านคาเฟ่ จริงๆอ่ะเคยมากินร้านนี้แล้วเด้ครั้งหนึ่ง แต่ว่าครั้งนั้นคือยังไม่หนำใจ ก็เลยมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะจ้า นี่ feel ทะเลมากจ้า feel ทะเลมากแต่ว่าไม่ได้ทะเลนะริมน้ำ เป็นตาแซบ นี่นี่ อันนี้เป็นเตารวมนะจ้า feel เหมือนว่ามาทะเลมาปิ้งย่าง เดี๋ยวค่อยหาที่ก่อนนะเธอ อุ้ยริมน้ำตอนแรกจะนั่งริมน้ำแต่ว่าคนเต็มเลยอะเปลี่ยนที่ก่อน ตรงนี้ไหมล่ะ ริมน้ำเลยจ้า เลิศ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  อุ้ยริมน้ำเลยอะ โอ้ เจ้าสุดยอดอีหลี พี่จัดไป นัวนัว โอ้ หนักว่ะ ไปเอาเตารวมนะทุกคนนี่เจ้าดู นี่ แต่ว่าค่อยย่างคนเดียวเลยจ้ะตอนนี้ร้อนมาก เดือดมาก เดือดมากพี่น้องจ้า อุ้ยชิลเนาะบรรยากาศดูดิ มีนงมีน้ำให้โตนเล่น มีน้ำให้โตนเล่นน้ำหอม โอ้โห นี่คือกินปูห้าคน จริงหรือเปล่า อุ้ยแรงมาก
หน้าใครกันคนนั้นแหละ
แรงมาก แรงมาก น่ากลัวมาก
อาจจะอย่างนี้ถึงสี่
นี่จ้า อันนี้คือออกไปอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอย่างละสอง อันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลาอู้ อันนี้ปีกไก่ทอดจ้า อันนั้นอะไรอันนั้นอะไร
หมูยอ
อันนี้หมูยอจ้า เสียงเดิมที่คุณเคยเขาบอก <laughs> เสียงเดิมที่คุ้นเคย หมูยอปีกไก่ โอ้โห เจ้า กับแก้มได้ดีเลยจ้า ไส้ย่างไส้ย่างหมดไปแล้วอ่ะ ไส้ย่างหมดไปแล้ว นี่หอยจ้ะ อู้ หอยค่อยไปย่างมาเอง
เติมเต็มไม่มีใครยุ่งแล้ว
หมูยอ อร่อยว่ะเจ้า จะบอกว่ามันเป็นบุฟเฟ่ชาบูอีสาน
ใช่ก็เนี่ยไปลิงเนี่ย
คุ้มมาก ว้าว เหมาะกับกับแกล้มมากเลยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะขอชิมนะ อืม อันนี้อร่อยว่ะ เหมาะกับกับแกล้มมากอ่ะ